สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยอดวอนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านมาที่ดอน ปูตานะครับ ก็คือมื้อนี้ ก็เป็นวัน ขึ้นสิบห้าค่ำของที่สิบสองนะเป็นวันลอยกระทงเป็นวันศีลมื้อหนึ่งนะครับทั้ง นนทิยาพร้อมทั้ง หลายคนนะครับก็มีการมาบูชาดอกไม้พวงมาลัยแก่ ปู่ขาวในดอนนะครับ ก็จะมีการขอโชคขอลาภนะครับจับลูกปิงปองนะครับอันนี้กำลัง จัดหาเครื่องดอกไม้พวงมาลัยถวายพร้อมทั้ง เครื่องพัด พัตตะทั้งหมดนะครับ ที่ถวายแก่ องค์ ปู่ขาวในดอนนะครับ ขณะนี้กำลังที่จัดทำอยู่นะครับอันผมก็จะ นำ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านมาดูไปชมนำกันนะครับ ตามผมไปดูไปชมนำกันนะครับ ตามผมมานะครับ เอามาแล้วก็น่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตามไปฟังกันพระวังกบปนเลยครับ ข้ามือนี้ก็มาน้ำกันหลายคนนะครับก็มีทั้งข้าไม่แก้วนะครับ พร้อมทั้งนนทิยาพร้อมทั้ง ลูกนะครับที่มาน้ำกันนะครับ ทำพิธี ถวายดอกไม้พวงมาลัยแก่องค์ปู่ในดอนนะครับ ขณะนี้กำลังจุดเทียนบูชานะครับ
นะโมยังเธอ
อืม
ไม่ใจแล้วมันบ่
ครับกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ บูชาหลวงปู่ ครับ
ค่ะ องค์ปู่ขาวนะคะเนาะ ในดอนปู่ตา ของ หนองแวงม่วงเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันค่ะสิเป็นตัวใดในมื้อนี้แนวทางสลากกินแบ่ง รัฐบาล
ให้บอกกันนะ
วันที่หนึ่ง ธันวาคม
ศีลที่ผ่านมามันเป็นวันที่เท่าไหร่นะ
หกหกเนาะค่ะเนาะ สิเป็น
วันที่ยี่สิบบ่
แนวทางเนาะค่ะ ขอให้ใส่
วันศีลที่ผ่านมานี่กับมานำกันกับน้องเคยก็น่าใจ
วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ พี่น้อง
นนทิยากับพอยอดวอน
มาเบิ่งกันเลยค่ะ
ให้น้องเคยเพิ่นเป็นผู้จับปิงปองนะคะ สามโตได้ ห้าหนึ่งศูนย์กับสองโตได้แปดห้าผลปรากฏว่าน้อยที่สองออก หนึ่งศูนย์นะคะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยจะมาขออีกนะค่ะนะ นะคะจะมาขอศีลที่สองหรือโค้งสุดท้ายในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกนี้เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปู่ขาวมันมักจะให้ห้าน้อยนะคะ น้อยแรกหรือน้อยที่สองน้อยที่สามจะไม่ค่อยไปนะคะ แต่ทุกศีลนะคะ เอฟ ซี ใหม่อาจจะมีทั้งคนใหม่คนเก่าเมื่อนี้น่าใจสิจับมือสิให้น้องเคยจับ
อันนี้คือศีลแรกไปก่อน
ค่ะศีลแรกก็ไปแตกน้อยที่สองคือหนึ่งศูนย์
นี่ค่ะศีลแรก
ตกลงกันจะให้หน้าเล่เป็นผู้จับให้น้องเคยเป็นคนจับนะคะ
คือหนึ่งศูนย์นะคะ ศีลแรกเพิ่นจับว่า
ให้จับอยู่เลย
เอาให้คนเคยจับนะจับเนาะ
ในไหนบ่
ปิงปองเนาะ
เอามาเนี่ยทำพิธีจับลูกปิงปองขอโชคลาภจาก
ค่ะมานำกันหลายคนเด้อ
องค์ปู่ขาวนะครับ
ในน้อยนำเด้อค่ะเด้อ น้อย เป็นจุดค่ะ มือนี่แหละค่ะเป็นคนจะออกน้อยเลยนะคะ
อ่าลูกที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่งคือเลขห้านะคะ
ลูกที่หนึ่งคือเลขห้าเป็นเลขหลักร้อยเนาะ
หลักร้อย
ครับ
ที่หนึ่งคือเลขห้าจ้า ไปทางนี้ขากล่องกันยาวไปหาสีขากล่องใหม่อยู่
ตัวที่สอง คือเลขศูนย์นะคะ
ตัวเลขที่สองหลักสิบนี่ก็เลขศูนย์
เลขศูนย์
นะครับ
ตัวที่สาม เอาคือซื้อง่ายแท้
ศูนย์ ห้าร้อย
มือเลย
เอ้ยบ่ต้องกลับเลยหลวงปู่เอ้ย
เลขศูนย์อีกเป็นบ่
สามตัวเป็นห้าศูนย์ศูนย์นะคะ
ห้าศูนย์ศูนย์นะครับ
สามโต
ห้าร้อยพี่น้อง
ต้องกลับยากเลย
ค่ะ
ไม่ได้กลับเลยพี่น้อง
พี่น้อง
ครับตีของหลวงปู่ขาวเป็นประธานให้นะครับ
ยากเลยบนล่าง
ค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์นะครับ
ขอ
ย่าสิ
ข้างบน
สองตัว
ได้ถูก
สอง
ล่าง
นะครับ
ตัวตัวปูสองตัวด้วยบัดนี้เด้อ
นะคะ สองตัวนะคะ
อาจับสองตัว
ปู่เอ้ย
นะครับ
สาม
แม่นๆเด้อปู่เอ้ย
ข้างล่างเด้อวันเอาแม่นเด้อ
โตห้าศูนย์
เออให้ลูกหลานสิได้มาในมุงหลังคาในลูกหลานบ่มันก็ซื้อเท่าละห้าบาท
หาอีกแล้วพี่
หาอีก
หาอีกแล้ว
น้อง
สองโตค่ะ
เอาคนทิ้งลูก
อ่าอ่า
ห้า
เลขที่ได้หนีไม่มีพิรุธทุกตัวจะมีหลักสองนะคะ
เลขหลักสิบเป็นเลขหาข้างล่างนะครับ
คนหางนี่เนาะคนหางนี่
คนคักอยู่ได้ก็ได้ตัวเก่า
เออ อ่า
เจ็ด
เจ็ดนะคะอ๋อ
เจ็ด
เรียนรถลูกสาวข่อย
จ้า
สรุปว่าสามตัวได้ห้าศูนย์ศูนย์ข้างล่างสองตัวได้ห้าเจ็ดนะคะ
สามสี่หก
หาเจ็ดนะครับ
จะเป็นแนวทางหา
ตัวห้าเจ็ด
ครับ
ซื้อสลากกินแบ่งหรือส่วนมาก
จ้า
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แนวทางของปู่ขาวจะเป็นฮานอยแรกหรือฮานอยที่สองคือพิเศษหรือธรรมดานะคะก็มาลุ้นน้ำกันค่ะใส่วิจารณญาณนะคะ
ครับ ครับคอยอืม เป็นโชคเป็นลาภด้วยครับเด้อ มาแรกเนาะเป็นห้าน้อยเนาะ
ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของปูมาลูกมาอยู่น้ำกันอยู่นี่หลายๆท่านหลายๆคนก็ให้โชคดีทุกคนทุกคนเด้อปูเด้อ
ครับ
เดี๋ยวจะสรุปใส่
ขอให้โชค
ครับครับขอขอโศกขอไส้นะครับ
กระดาษให้นะคะ
ค่ะไปเป็นแนวทาง สื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่ง
อันซีนที่ผ่านมาเนี่ยใจได้หลายบ่
ธันวาคมหกหกเด้อค่ะเด้อ
แต่โม
หนึ่งศูนย์ตรง
ไปลองเบิ่ง
อืม
แล้วก็ขึ้นชอบให้น้อยน้ำเด้อค่ะ
แต่โม
โอ้อยากไปซื้อประเทศลาว
ลองน้อยน้ำลองน้อย
อืม
อืมเพิ่นบัดออกฮานอยที่สองเนาะหนึ่งศูนย์
ลองเล่าน้ำค่ะ
เอาไหมเอาไหม
ลองน้อยน้ำค่ะ
เลขอีหยัง
เอาการจับปิงปองกับ จบที่ลงนะครับเลขข้างบนนะครับก็มีหาศูนย์ศูนย์ สองตัวข้างล่างกับ
เป็นใต้ดิน
หาเจ็ดนะครับ
ใต้ดิน
เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือจะเป็น เพื่อนบ้านก็ได้นะครับฮานอยนะครับ ตอนนี้เย็นนะครับ ค่อยรุ่นกันนะครับ
มื้อแลงมันสิออก
ผมก็จะ
มื้อแลงมันสิออก
เขียนใส่ในกระดาษนะครับเห็นที่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แม่
งวดนี้เป็น
วันนี้การ ขอโชคลาภจบสิ้นโลกนะครับทั้ง ญาติพี่น้องลูกหลานชาวทั้งข้าพเจ้ากับขอลา
ห้า
ของ หลวงปู่นะครับกับบ้านขอให้มีโชคมีลาภนะครับเด้อ
แบ่งรัฐบาล
แรกให้โชคดีทุกทุกคนทุกท่านเด้อ
เป็นแนวทางเลยค่ะ ไปเขียนนั่น
เพื่อนบ้านก็ได้นะครับเป็นเลขง่ายก็ได้
จ้ะ
ครับ ผลของเราโลกอันจับลูกปิงปองเกิดได้ยังสี่นะครับ ผู้เขาให้โศกจับลูกปิงปองได้โศกเพื่อนบ้านและในบ้านนะครับวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ จับลูกปิงปองก็ได้ ห้าศูนย์ศูนย์นะครับข้างบนข้างล่างก็ได้ห้าเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไปกับบนล่างนะครับพร้อมทั้งเพื่อนบ้านนะครับ หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับเอาไปไปดูไปส้มนวลที่ยาได้ ซองเหล็กนะครับในองค์ปูนะครับ ตามพวกไปดูพร้อมกันเลยนะครับ
เห็นตัวที่จะออกนะคะปูเปิดหูเปิดตาให้ลูกจ้างลูกมาเห็นเด้อค่ะปู
อ้าวนนทิยาเป็นผู้ซอง
ด้านหลัง ด้านหลังองค์ปูนะคะ
คนตาดีนะครับ
เอออย่าว่าตาดีเด้อพ่อใหญ่
<laughs> ที่เห็น
ตาบ่ดีแต่ว่าซ่องให้เพิ่น
เห็นจากตัวไป
บ่ทันเห็นดอกซ่องให้เพิ่นซื่อ
ค่ะ
ที่
แม่สงกรานต์สิพามา
เอากะ
ปู่ขาว
เอาขยายออกมากันใหญ่อยู่หรอกเว้ย
ปู่ตาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่า
เอาเห็นบ่เห็นเป็นตัวเลขบ่
เพิ่นมักสิให้ อยู่องค์ปู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมักสิให้อยู่องค์ปู่ ตีหรือว่าท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
คนเพิ่นก็เห็นอยู่ตักองค์ปู่นะคะ
เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเอา แม่สงกรานต์สิพา ส่องขอปู่เนาะค่ะเนาะ
ผู้ตาดีบาลีเมียอะไรก็สิต้องเห็นเนาะ
ขอให้
ต้องผ่านกล้องนี่ละ
เห็นเด้อปู่งวดวันที่หนึ่งธันวาคม หกหกเนาะค่ะเนาะ ให้ เอฟ ซี หรือว่าให้ท่านผู้ชมหลายๆคน เบิ่ง ตัดสินใจใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ พี่น้อง
นี่จังได๋ก็เห็นเป็น
นี่คือองค์ปู่ขาวค่ะ อยู่ดอนปู่ตา
เป็นแปด
นี่ข้างด้านด้านหลัง
ที่ขึ้นซื้อเรียมน้ำอยู่เด้อค่ะเด้อ
เป็นเลขไทยเหรอพ่อใหญ่
เห็นบ่
นี่เป็นช่องใหม่
เป็นเลขไทยเด้เป็นเลขไทยเป็น
ช่องน้องใหม่
คล้ายๆแปด แปดห้าหกหรือแปดอีหยังนี่
มานำเพิ่นมาตามน้ำเพิ่น
เห็นบ่พ่อใหญ่อยู่แขนเพิ่นเป็นเลขไทยบ่
ขอเบิ่ง
อยู่แขนติ
เออเนี่ย
อยู่ตรงใดล่ะหึ
เนี่ยเลขไทยนะ เป็นเลขไทยเลย
ขอโทษขออภัยเด้อปู่ที่ขึ้นมา
อ๋อไทย
ขอส่องน้ำเพิ่น
คล้ายๆคือคนเขียนไว้เป็นเลขไทย
เบิ่งค่ะ เพิ่นว่าคือคนเขียนไว้เด้อพี่น้องเบิ่ง ใส่วิจารณญาณเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ นี่คืออยู่แขนเพิ่น พี่น้องว่าตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ ส่องรอบๆองค์ปู่ขอ ให้เพิ่นให้เฮาเนาะค่ะเนาะ
อยู่แขนเมียงใส่เห็นบ่
แขนข้างซ้าย
แขนข้างซ้ายจ้ะ
เป็นเลขเลขไทยตัวใหญ่ๆเลย
เบิ่งค่ะนี่
อืม
ชัดเจนเด้อค่ะ
แม่
ชัดเจนเลย
ป้าสงกรานต์เห็นเป็นตัวใด
เห็นเด่น เห็นเป็น เห็นแต่สี่แล้ว สี่กับ เห็นสี่เห็นสี่เห็นห้าบ่ หรือวางใดหรือว่าศูนย์ เป็นไปได้ เนาะพี่น้องเบิ่งเอาค่ะ พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางค่ะ
เห็นว่าไม่เป็น
เดี๋ยวจะ
เป็นห้าหก
เบิ่งจับปิงปองไปชม
หืม
เป็นบ่
กันจับปิงปองนำกันนะคะในงวดวัน
พ่อใหญ่ว่าเป็นห้า
เป็นห้าหก
ที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกเป็นตัวใดไปลุ้นนำกันนะคะ
อืม จ้ะ
คือบ่ ย้อนเห็นเป็นห้าหก
นี่
นั่นที่ยาเห็นตัวใด
นี่คือเสียนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เห็นเป็นหลักร้อยเป็นเลขแปด คล้ายๆแปดห้าหก
อืมตัวเดียวกันนี่ตัวนี้ไหม
อืมเอาเต
แปดห้าหก
เอาน้ำนนทิยาล่ะค่ะ
แปดห้าหกเนาะเอาน้ำทยา
น้ำนนทิยา
เออ นี่ก็เห็นว่าเป็นห้าหก
ได้สิสี่ให้เบิ่ง
เพิ่นว่าแปดห้าหกว่าสั่นว่า
เออ
นี่แม่น
เพราะว่าแม่สงกรานต์บ่ค่อยมีดวงปานใด
เลขแปดที่นี่
เออ
จ้ะ
เลขห้าอยู่นี่เลขหกนี่เป็นเลขไทยเด้บ่
อื ม
เออเป็น
บ่แม่นเลขอาราบิกนะ
เป็นเลขไทยนนทิยาเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นเลขไทย
จักสิแม่นบ่แม่น
เนาะค่ะเนาะ
มันก็ออกได้หลายอย่างเนาะ
อืม
กะได้หลายอย่างเลขมันมีหลายโต
สามตัวสามตัว
นี่เห็นชัดเป็นเป็นเลขห้าเด้
ให้เอฟซี เพิ่นเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะองค์ปู่ขาวเนาะค่ะเนาะ
เลขห้า
เออมาเบิ่งอีกบัดนี้คือหกอยู่
ไปเปลี่ยนไป
พ่อตะนนทิยาว่าล่ะ เห็นเลยเป็นคือหก ห้า คือว่าล่ะ
ห้าหก
ตัวนี้ก็เป็นคือห้า
แปดห้าหกเนาะสรุปแล้ว
อ่าสรุปแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
เอาน้ำนนทิยา
น้ำนนทิยาเนี่ยนะผู้
อืมแปดห้าหก
ผู้ที่เคยเห็น
ค่ะ
อ่าระวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่านก็เห็นแล้วนะครับ แปดห้าหก นะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพร้อมทั้งเพื่อนบ้านนะครับเด้อมื้อแรกนี่ละ
แนวทาง ทาง
ครับก็คือที่
ทางของเพื่อนบ้านก็ได้ค่ะ
เขียนแล้วนะครับ
เพื่อนบ้านก็ได้เนาะค่ะเนาะ ของเพื่อนบ้านก็น้อยของเพื่อนบ้านก็มีน้อยมีมีเล่าวเนาะค่ะเนาะ
ครับนี่เป็นเครื่องสังเวยเครื่องบูชาเป็นดอกไม้ พวงมาลัยพร้อมทั้ง เครื่องภัตตาหารดามดื่มพร้อมทั้งขนม
แปดห้า
นมเนยนะครับพร้อมทั้งผลไม้นะครับ
ไอ้แปดหกหาเนาะค่ะ เอาน้ำนนทิยาเด้อพี่น้อง
บูชาแก่องค์หลวงปู่
เพิ่นเคยไปเคยมา
หลวงปู่ขาวนะครับในดอนนะครับ
สงกรานต์ของกสิมากับ
เป็นประจำทุกวันศีลนะครับ ให้โชคนะครับให้โชค
เพิ่นให้โชคทุกวันศีลเพิ่นสิมาไหว้ทุกวันศีลเนาะค่ะเนาะ
ทุกวันศีลนะครับ ครับกับมา
นี่
เอฟ ซี แล้วท่านผู้ชมทุกท่านก็เห็นแล้วนะครับ ครับ สำหรับผมในคลิปนี้ก็อยู่ที่เพียงเท่านี้พบกันนี้คลิปต่อๆไป สำหรับ คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ